อย่างนะครับ คือข้อที่3นะครับธรรมอันทำให้งามสองอย่าง คือขันติกับ โสรจะ ขันติความอดทน โสรจะความเสงี่ยม ขันติ ความอดทน ความอดทนที่จะไม่โกรธ อักโกธะ ไม่โกรธ ความอดทนที่จะไม่โกรธต้องมีขันติมากๆ ขันติจึงเป็นองค์ธรรมของโทสะ อโทสะครับขออภัย อโทสะ ความไม่โกรธ ความไม่โกรธเป็นตบะธรรม ขันติเป็นตบะธรรม ทำให้คนถึงพระนิพพาน นี่ถึงที่สุดนะ ขันติ ขันติปรมังสุขขัง ขันติตโปติติขา ขันติเป็นธรรมหรือเป็นตบะอย่างยอดเยี่ยม อย่างสูงสุด ขันติทำให้คนไปถึงพระนิพพาน ความอดทนที่จะไม่โกรธ เหมือนดังท่านขันตินี่เล่าเรื่องท่านขันติวาทีดาบสให้ฟังนิดนึง ขันติวาทีดาบสเนี่ย ท่านเป็นนักบวช อดีตของพระโพธิสัตว์เจ้า ท่านถือว่าขันติ มีสัจจะว่าถือขันติจะไม่โกรธ วันหนึ่งท่านขันติวาทีดาบส ไปนั่งอยู่ในสวนอุทยาน ของพระเจ้ากาลาภุ พระเจ้ากาลาภุพระราชา พระราชาก็ไปเที่ยวอุทยานนั้น พระราชาชอบดื่มสุรา เมาเป็นนิด เมาเป็นอาจิน นางสนมก็ไป พระราชาวันนั้นเมา นอนบนหนุนตักนางสนมคนหนึ่งอยู่ แล้วก็หลับไป นางสนมคนอื่นๆก็ไปเดินไปเที่ยวเล่นในสวน ในที่สุดก็ไปเจอฤาษี ขันติวาที ขันติวาทีดาบสก็สนทนาธรรม ฝ่ายพระราชาตื่นขึ้นมาไม่เห็นนางสนมเราอื่น ก็ถามว่า พวกหญิงนั้นไปไหน หญิงแพทย์สยาเหล่านั้นไปไหน ฝ่าย อีกนางคนที่นางสนมคนที่นอนให้หนุนตักอยู่นะครับ มันเหนื่อย มันเมื่อย มันก็พูดกระแทกแดกดัน พูดกระแสะเขาพูดแซะพวกนั้นบอกว่าโอ้มันไป ทำ อะไรนะเขาเรียกว่า ทำเป็นแม่ลีแม่แรดอยู่กับดาบสนั่นนะ มันไปแรดอยู่ไปเที่ยวเล่นแรดอยู่ พูดอย่างนี้แล้วแม่ลีแม่แรด โอ้ พระราชาได้ฟังนี่หูร้อนนะ หูร้อนโทสะเกิด เพราะผู้หญิงกลุ่มนี้มันเห็นกูไม่สำคัญเลยไง กูเป็นพระราชาเป็นเจ้านายเหนือหัว แทนที่ ว่าวิ่งไปถึงพระราชาถือพระคันไปวิ่งไปถึงแทนที่จะโมโหผู้หญิงเหล่านั้นนะมันไส้ฤาษีเลย โทสะเลยกระโดดถีบยอดอกฤาษีเลย ด้วยความแค้นเนาะริษยาไง หึงหวงโอ้โหหึงหวงริษยาฤาษี ฤาษีล้ม เหยียบยอดอกเลย ถามว่าท่านชื่ออะไร อ๋ออาตมาชื่อขันติ วาทีดาบส อ๋อนี่แปลว่าอดทนใช่ไหมเนี่ยฤาษีอดทนใช่ไหม มีแปลว่าฤาษีอดทน นามชื่อว่าความอดทนนั่นแหละคือฤาษี ท่านชื่อว่าอดทนใช่ไหม ใช่เราชื่อว่าอดทน เดี๋ยวก็รู้อดทนได้ ทหารเรียกทหารมา เชือดใบหู
อี
เชือดใบหูฤาษีครับ พระองค์ก็เหยียบหน้าอกอยู่นั่นแหละทหารก็เชือดไม่รู้จะทำไงครับเชือด ใบหู ขันติวาทีไม่ได้พูดอะไรเลยครับ อดทน เพราะขันติวาทีไม่ได้ได้ฌานอะไรไม่ได้ได้สมาบัติอะไรก็อดทนอยู่ เชือด ชื่ออะไร ยังชื่อว่าขันติอยู่ไหมชื่ออาตมาชื่อว่าขันติอยู่มาเชือดอีกข้างหนึ่ง เชือดเสร็จแล้วชื่ออะไรยังชื่อว่าขันติอยู่ไหม ชื่อว่าขันติอยู่เอาเชือดจมูก เชือดเสร็จถามยังชื่อว่าขันติอยู่ไหมยังเชื่ออยู่ว่ายังชื่อว่าขันติอยู่ เชือดแขนตัดแขนออก ตัดแขนหมดเลย ถามพระราชาถามว่าท่านยังชื่อว่าขันติอยู่ไหม ยังชื่อว่าขันติโอ้โหพระราชาโมโหแสนแค้นเลยโมโหแสนโมโหแค้นแสนแค้น กระทืบอกฤาษีเล่าเลยเต้นเป็นลิงเลยแหละเพราะโมโหจัด ที่ทำอะไรฤาษีไม่ได้ มันไม่ยอมโกรธกูสักทีหนึ่ง คือต้องการให้โกรธไง แต่เขาไม่โกรธ เชือดอีกแขนหนึ่งครับ ตัดเลย ชื่ออะไรถามต่อยังชื่อว่าขันติไหมเราชื่อว่าขันติ โอ้โหตอนนี้ฤาษีก็ร่อแร่แล้วนะ เลือดออกจะหมดตัวแล้วตัดขาครับ ตัดตรงขาอ่อน ขาข้างครับถามว่าชื่ออะไรชื่อว่าขันติ โมโหมากตัดอีกข้าง หมดเลยทีนี้ฤาษีกลายเป็นฤาษีด้วนแล้วทีนี้ ไม่มีอะไรเหลือแล้วแขนขาถูกตัดหมดเกลี้ยงเลยจมูกจมูกใบหูใบเหอ ตัดหมดแล้ว แต่ก็ยังเหลือแต่ตัวนะยังไม่ตาย ทรมานมากเลยท่านฤาษี ฝ่าย ไอ้ พระราชาพระเจ้ากลาภุ กระโดดโลดเต้นแบบลิงเลยทีนี้โทไฟโทสะไฟนรกมันแผดเผามันรับไม่ได้ทำยังไงกูทำยังไงมันก็ไม่โกรธมันก็ไม่โกรธโกรธเลย กระโดดไปกระโดดมาแผ่นดินแยกให้ช่องเลย ตกไปสู่นรกเลย ไฟนรกเผาผลาญ พระเจ้ากลาภุ ฝ่ายพวกทหารที่ตัดใบหูตัดอะไรฤาษีก็กราบขอโทษขอขมาฤาษีใหญ่ว่าทำตาม
ครับ
คำสั่ง ก็รวบรวมใบหูใบขาคือมาต่อแต่ก็ต่อไม่ติดหรอก ต่อไม่ติดหรอกในสุดท่านฤาษีก็ขาดใจตาย ท่านก็ยังได้นามชื่อปรากฏว่าขันติวาทีดาบส ขันติคือความอดทนความอดกลั้นต่อความหนาวต่อความร้อนต่อความหิว นี่เขาเรียกว่าอันนี้คือหยาบนะอดทนต่อความร้อนความหนาวความหิวเนี่ยอย่างที่พวกท่านทั้งหลายบวชเนี่ยขันติยังหยาบอยู่ ขันติยัง อดทนต่อความโกรธ ละเอียดขึ้นมาหน่อยละ อดทนได้ไหม
ได้บ้าง
ได้บ้างไม่ได้บ้างอดทนต่อความโกรธนะ
ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้วใช่ไหม
อดทนได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่าห้ามไม่ให้โกรธไม่ได้
อดทนต่อความโกรธ ขึ้นมาก็เรียกว่าจิตใจสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะอดทนต่อความโกรธได้ ทีนี้ทำไง ถ้าอดทนความโกรธความโกรธนั้นมันมาจากใคร นะครับเอาสมมติเป็นเจ้าวาดนะสมมติเป็นเจ้าวาดเจ้าวาดเนี่ย ถ้า เขาบอกว่าเจ้าวาดเนี่ยเป็นคนขี้ใจน้อย ขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจ ถ้าถูกสามเณรด่าเนี่ยเจ้าวาดนี่โกรธ โกรธเลยใช่ไหม เจ้าอาวาสไม่ได้โกรธเลยสามเณรปาหัวนี่โกรธโกรธแน่เลย นี่คือ เจ้าวาด แต่ถ้าเป็นคนที่เหนือเจ้าอาวาส ขึ้นไปคนคือคนที่คุณคุมเจ้าอาวาส คือ มีผู้ปกครองเป็นระดับชั้นนะครับ ที่เป็นใหญ่กว่าเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยเป็นเจ้าคณะอำเภอมาเนี่ยมาถึงก็มาด่าเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสไม่โกรธครับ นั่งเงียบ ถามว่าเจ้าอาวาสอดทนไหม
ตน
ไหนอดทนต่อสามเณรด่าว่ากับอดทนต่อเจ้าคณะอำเภอว่าเนี่ยอันไหนอดทนมากกว่ากัน
ตนโดยเจ้าคณะ
อันนี้อดทนเจ้าคณะนี่เขาเรียกว่า อดทนเพราะ สู้เขาไม่ได้ครับ เพราะตำแหน่งน้อยกว่า แต่ความอดทนที่ประเสริฐที่เลอเลิศก็คืออดทนต่อคำด่าว่าของสามเณรได้ คือความอดทนที่สูงสุด เพราะเขาต่ำกว่าเราไง ถ้าอดทนต่อคนที่ต่ำกว่าเราได้ แล้วไม่โกรธตอบเนี่ยอันนี้คือความอดทนที่สูงสุดเป็นความอดทนที่ยอดเยี่ยม ก็คือเอาเหมือนชาวบ้านมาด่ามายืนด่าว่าหลวงพี่มายืนด่าว่าพระอย่างเงี้ย เราต้องอดทนได้ เพราะว่า ชาวบ้านเขาไม่มีความรู้อะไรเลย เราศึกษามาแล้วมีความรู้แล้วเราต้องมีความอดทนที่เหนือระดับกว่าคนปกติ ธรรมดา เพราะฉะนั้นขันติของเราจะต้องเหนือกว่า คนอื่น ฝ่าย อันนี้มีเรื่องเขามีเรื่องถกเถียงกันระหว่างเทวดาสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งถือว่าความอดทนเนี่ยดีที่สุดแต่เทวดาอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าเฮ้ยความอดทนนั้นถ้าใครอดทนนั้นเป็นคนขี้แพ้ ไม่เป็นนักปราชญ์เลย คนไหนที่มีความอดทนต่อคำด่าว่าของคนอื่นนั้นเป็นคนแพ้เป็นคนอ่อน ยอมพ่ายแพ้จิตใจอ่อนแอ ไม่สู้คนไม่สู้คน ก็เลยมีการสนทนากันว่าเทวดาคนหนึ่งบอกว่าไม่ งั้นไม่เชื่อไปถามพระผู้มีพระภาค ว่าใคร เป็นนักปราชญ์มากกว่ากันระหว่างคน กลุ่มเทวดาที่ว่า คือถ้าเราใครด่าเราใครฆ่าเราก็จัดการ ฟันตาฟันตาต่อตาฟันต่อฟัน อย่างนี้ไม่ต้องอดทนอยู่ถ้าอดทนนี่คือเป็นคนพ่ายแพ้ ไปถามพุทธองค์พุทธองค์บอกว่าความอดทนนี่แหละครับการฆ่าความโกรธได้เป็นยอดสุดโกทังคัตวาสุขังเสติ การฆ่าความโกรธเสียได้เป็นยอดสุด คนฆ่าความโกรธเสียได้ย่อมนอนเป็นสุข พระพุทธองค์ทั้งหลายหรือพระพุทธเจ้าทั้งหลายสรรเสริญบุคคลผู้ฆ่าความโกรธ ในความโกรธเพราะฉะนั้นขันติ ก็คือไปฆ่าความโกรธไปข่มความโกรธ ความโกรธย่อมไม่เกิดขึ้นกับบุคคลผู้ข่มได้ เอาชนะได้ นั่นแหละจึงเป็นตบะธรรมอย่างยอดเยี่ยม นี่ความโกรธนะครับทีนี้มาดูความอดทนต่อความโลภ ยากสุดละ ความโกรธนี่มันเรามอง เราพอที่จะมองเห็นได้นะ
มองเห็นง่าย
มองเห็นง่ายแต่ความโลภเลยครับต้องอดทนอดทนยังไงกับความโลภ อดทนยากสุด อดทนที่จะอยากได้แล้วไม่อยากอ่ะเอาเนี่ยอยากได้นะแล้วไม่เอาเลิกเลิกแล้วไม่อยากแล้ว มันยากนะ มองแทบไม่เห็นเลย แล้วอดทนต่อโมหะนี่หายสูญเลยครับมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นเขาจึงมีแต่เรื่องเล่าความอดทนต่อความโกรธ ถ้าเราอดทนต่อความโกรธได้ไอ้ความโลภก็จะเจือจางจะเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว เมื่อเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวนะ ความโลภมันก็ลดน้อยลงมันก็ชื่อว่าความอดทนต่อความโลภ นั่นแหละมันเป็นผล แล้ว เข้าใจตามนี้นะครับ อีกตัวอีก ธรรมที่ทำให้งามอีกอย่างที่สองก็คือโสรจะความเสงี่ยม โสรจะความสงบเสงี่ยมเนี่ย มันไม่มีองค์ธรรม รับรอง แต่มีแต่กิริยาอาการ ที่ปรากฏความเป็นคนสงบเสงี่ยม ว่าง่ายสอนง่าย คนว่าง่ายสอนง่าย น่ารักนะครับ น่าเคารพ คนคือคนฟังบุคคลอื่น คือคนนี้เคารพความเป็นจริงว่า คนเราเนี่ยมันมีหูสองข้าง มีปากหนึ่งปาก หูสองข้างเขาให้ทำอะไรครับ เขาให้ฟังมากกว่าพูด แต่ถ้าคนไหนพูดมากกว่าฟังเนี่ย ผมกว่าจะมาพูดมากได้อย่างนี้ผมต้องฟังมาก่อนนะ เข้าใจนะใช่เดี๋ยวผมไม่พูดมากครับ นั่งพูดไม่หยุดเลยเป็นร้อยชั่วโมงมาแล้ว พูดมากแต่ก็ต้องเข้าใจว่าไอ้คนพูดมากนี่มัน คือ ความจริงมีหูมีสองข้างต้องฟังแต่เขาจะกว่าจะมาพูดวันนี้คือฟัง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนฟังบุคคลอื่นรู้จักฟังเงี่ยหูลงฟัง เป็นคนที่มีความสงบเสงี่ยม เป็นคนมีโสรจะคนนั้นจะเป็นผู้ดีครับ โสรจะขันติกับโสรจะจึงชื่อว่าเป็นคุณธรรมที่ทำให้บุคคลงดงามทั้งภายนอกภายใน จึงมีคำอุปมาว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แต่งนั้นต้องแต่งด้วยขันติโสรจะ สมมุติว่าผู้หญิงคนนี้งามเหลือเกินหลวงพี่ แต่หลวงพี่กะว่าจะไปจีบทีเดียวตอนเป็นฆราวาสจะไปจีบแล้วไปเห็นเขายืนด่าแม่ด่าพ่อด่าคนนั้นคนนี้โอ้ไอเลย ยังจะคุยอยู่ไหมครับ คุยหน้ามืดแล้วผม นะเอาจริงๆอ่ะ หลวงพี่จะมีความรู้สึกยังไงครับ โอ้โห คือหลวงพี่จะร้องโอ้โหเลยนะโอ้โหแต่ผมอายหลวงพี่อายไหม หรือเดี๋ยวค่อยสอนมันทีหลังบางคนหน้ามืดแล้วเดี๋ยวค่อยไปบอกสอนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้น ผู้หญิงที่งดงามแต่ว่ามีปากร้าย ด่าว่าฆ่าตีทุบตีบุคคลอื่นทั้งบิดาทั้งมารดาด่าว่าหมดอย่างเงี้ย ขันติโสรจะไม่มี ในผู้หญิงหรือในผู้ชายใด ผู้หญิงหรือผู้ชายสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนั้นไม่มีความงาม เขาเรียกว่าไม่มีขันติไม่มีโสรจะ คนที่ไม่มีขันติโสรจะจึงไม่ใช่คนงามถึงแม้ว่าจะงามอย่างไงก็แล้วแต่เรียกว่าไม่ใช่คนงาม เขาเรียกว่างามนอก เน่าใน งามข้างในเน่าเลย เพราะว่าเจ้าหล่อนเต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะ อิจฉาริษยา กาดเฟี้ยวด่าว่าจิตใจเดือดร้อนตลอดเวลาพุ่งพล่านตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าคนไม่มีขันติ สุภาพสตรีใดสุภาพบุรุษใดถ้าไม่มีตรงนี้ สุภาพสตรีนั้นสุภาพบุรุษนั้นเป็นคน ไม่ใช่คน ที่มีความงาม เขาเรียกว่าคนเน่าใน ข้างนอกเนี่ย มันอยู่ได้ครับแต่ข้างในมันเน่า เป็นคนขี้วีนเป็นคนหัวร้อน ใครก็ตามเป็นคนขี้วีนเป็นคนหัวร้อนก็คือคนไม่มีขันติและโสรจะ ถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าขี้วีนนะหัวร้อน แล้วก็นี่แหละครับคือขันติและโสรจะถ้าใครมีแล้วเขาเรียกว่า เป็นบุคคลที่มีความงาม คือมีคุณธรรมคือธรรมอันทำให้งาม สองอย่าง ไม่ต้องแต่งตัวเลยครับ ถ้าหญิงใดชายใดมีสองอย่างนี้ ไม่ต้องแต่งตัวมาก งามจากข้างในออกมาสู่ข้างนอก เป็นคนที่น่ารักน่าใคร่น่าบูชา นี่แหละครับคือคนที่มีขันติและโสรจะ ทำอันทำให้งามสองอย่างสำหรับวันนี้ ก็เพียงพอ